กล้ๆในรัศมีหนึ่งเมตรงี้ก็ยังทำได้นะคะ ยกเว้น ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> ก็มาจะออกไปซื้อของนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็หลังจากเป็นแบบเหมือน weekend แรกนะคะ ของเอ่อกักตัวล็อกดาวน์ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะต้องออกไปหาซื้อของกินกันนิดนึง แต่เนื่องจากว่าอีหนูนะคะ ไม่ยอมนั่งใน car seat นะคะ ก็เลยให้นั่งเล่นให้ happy หน่อยนึง วันนี้นะคะก็จะแบบเออพาไปดูนะคะว่าในห้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ฝรั่งเศสเนี่ยอะไรโล่งบ้าง คนฝรั่งเศสเขาแบบกักอะไรกันบ้างนะคะ จะเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าที่แบบทิชชู่หมดแผง แป้งอะไรต่างๆนะคะ ก็แบบหมดแผงต้องรอมาเติมนะคะ มาดูกันค่ะว่ารอบนี้นะคะ คนฝรั่งเศสจะเป็นแบบกระต่ายตื่นตูมอีกหรือเปล่า หรือว่าแบบคิดกักตุนอีกเหมือนรอบที่แล้วค่ะ ตามมาค่ะ ลูกพี่แม่เองค่ะ นี่ มาถึงลานจอดรถเลยนะคะ โอ้โห มาถึงแล้วแบบตกใจมากเลยอ่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคือจะหาที่จอดรถยากมาก แต่วันนี้วันเสาร์บ่ายโล่งมากค่ะ ไม่ต้องแย่งกับใครเลย สามารถเลือกจอดได้เลย จะจอดตรงไหนก็ได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปช้อปปิ้งนะคะ ก็จะต้องมาเอารถเข็นตรงนี้ก่อนนะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะต้องมีตัว jeton นะคะ เป็นแบบเหมือนเหรียญเล็กๆอะค่ะ เอาไว้หยอด หรือจะใส่เหรียญห้าสิบซองทีมก็ได้ก็คือห้าสิบเซนต์นะคะ ก็เอารถเข็นออกมานะคะ จะเห็นว่าร้านต่างๆที่แบบไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายของที่ระลึกอะไรพวกเนี้ยปิดหมดเลยนะคะ แต่เอ๊ะนี่ค่ะ ร้านแว่นยังเปิดอยู่เลย ตรงเคาน์เตอร์ร้านขายเพชรตรงนี้นะคะ ก็ปิดไปเหมือนกันค่ะเออนะ เพชรมันไม่จำเป็นในการดำรงชีวิต ก่อนเข้าไปช้อปปิ้งค่ะ อีแม่ก็ขอเอาขยะไปทิ้งก่อนค่ะ นี่ค่ะ เป็นมุมหนึ่งนะคะ ที่ทางห้างเขาจัดเอาไว้นะคะ เอาขยะพวกถ่านไฟฉาย หลอดไฟ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆ มาทิ้งได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ อีแม่เอาถุงพลาสติกมาทิ้งค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ถุงพลาสติก มันจะเป็นแบบ wrap พลาสติกอะค่ะ อย่างเช่นเราซื้อน้ำที่เป็นขวดพลาสติกแล้วมันจะมีแบบ wrapping ข้างนอกนะคะ อีแม่ก็จะเก็บไว้ค่ะ แล้วก็เอามาทิ้งที่นี่ค่ะ ว่าเขารับทิ้งค่ะ อ่าค่ะ ก่อนช้อปปิ้งนะคะ ก็มาเอา Scannet นะคะ หรือว่าตัวนี้แหละค่ะ เวลาเราซื้อของปั๊บ เราก็จะสแกนที่บาร์โค้ด แล้วเวลาเราจ่ายตังค์เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเข้าคิวจ่ายตังค์นะคะ ก็สามารถไปจ่ายตรงเคาน์เตอร์พิเศษนะคะสำหรับเครื่องแบบนี้ได้เลยจะเห็นว่าคนโล่งมากเลยค่ะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยว่ามันโล่งกันได้ขนาดนี้ มาค่ะ ตามอีแม่มาจะพาไปสำรวจนะว่าสินค้าอะไรขาดตลาดนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนฝรั่งเศส อันแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ ตลาดแบบเฮ้ย ขนมปังค่ะ เป็นแบบขนมปังอเมริกันนะคะ ขาดตลาดแบบเฮ้ย งงอ่ะ คนฝรั่งเศสเขาชอบด้วยเหรอ พอมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ โซซิซองค่ะ ซึ่งอย่างที่เคยบอกให้ฟังอะนะคะว่าโซซิซองเนี่ยเป็นของกินเล่น เป็นของกิน apéro สำหรับคนฝรั่งเศสค่ะ เห็นไหมคะ ตามถาดนี่แบบโล่งเกลี้ยงเลย เฮ้ยแบบมันกักตัวหรือว่างานปาร์ตี้เนี่ย คนฝรั่งเศสถึงขั้นกวาดโซซิซองกลับบ้าน ตามที่แม่ดูนะคะ คือสินค้าอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังเต็มอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรขาดเลย ยกเว้นนี่ค่ะทิชชู่อีกแล้วค่ะ
โล่งนะคะ
มีคนขนทิชชู่กลับบ้านกันเพียบเลยนะคะ นี่ดูชั้นโล่งว่างมาก แต่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ก็คือทิชชู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอามาเติมค่ะ ถามเขานะคะตะกี้เขาบอกว่าช่วงเช้าอ่ะ ลูกค้าเยอะมาก จนแบบคิวอ่ะล้นออกไปนอกคาฟูแล้วแบบต้องต่อคิว เพื่อที่จะเข้ามาในคาฟูแล้วก็ต่อคิวจ่ายตังค์นะคะ ลูกค้าช่วงเช้าเนี่ยก็เลยขนทิชชู่กันจนชั้นโล่งอย่างนี้เลย แต่พอแม่มานะคะ ดูสภาพอีแม่มานี่คือว่า โล่งมากไม่มีคนมาก ส่วนเรื่องทิชชู่ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าซื้อไว้แล้วแล้วก็คงพอ แล้วอย่างหนึ่งแบบผู้ผลิตอะค่ะเขาก็ไม่ได้ปิดทิชชู่มันก็ยังผลิตเรื่อยๆ มันไม่มีขาดตลาดแน่นอน ไม่ต้องกักตุน เนี่ยเพิ่งดูข่าวมานะคะ มีคนหนึ่งซื้อทิชชู่ ซื้อสองรถเข็น เฮ้ยแบบซื้อไม่เผื่อเพื่อนเลย ซื้อไม่เผื่อเพื่อนเห็นแก่ตัว ซื้อไม่เผื่อเพื่อนเลยนะคะ คือไม่เผื่อคนข้างหลังอะว่าเขาจะมีขายไหม ประสบการณ์ล็อกดาวน์รอบแรกนี่ไม่ได้บอกอะไรคุณเลยใช่ไหมว่ามันไม่ต้องกักตุนค่ะ ของก็มีมาเติมเรื่อยๆ ที่สำคัญนะคะเวลาเราซื้อเนี่ยก็ขอให้คิดถึงคนแก่ๆ คนที่แบบคนผู้สูงอายุอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราหยิบอะไรมาหมดแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาลำบาก เพราะว่าผู้สูงอายุที่ฝรั่งเศสเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ส่วนใหญ่หรอกบางส่วนนะคะ เขาไม่มีผู้ดูแล เขาไม่ได้มีลูกหลานอยู่รอบตัวที่จะต้องมาซื้อของให้มาทำกับข้าวให้ทำนู่นทำนี่ ผู้สูงอายุที่นี่บางคน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วนะคะ ยังต้องขับรถไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเอง ต้องเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเอง ต้องเดินไปซื้อของเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาซื้ออะไรนะคะ ก็ไม่ต้องกวาดอะ ไม่ต้องกวาดอะ เก็บไว้ให้เขาบ้าง และอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบสังเกตได้เลยว่าคนฝรั่งเศสทำเยอะมาก นั่นก็คือ ล้างมือค่ะ คือเข้าไปในร้านปั๊บก็ล้างมือกับแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย อีแม่สังเกตนะคะ เวลาคนก่อนที่จะเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ไม่ล้างค่ะ ไม่แตะอะไรทั้งนั้น อันนะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่โดนสั่งล็อกดาวน์ ไม่รู้สึก พอโดนสั่งล็อกดาวน์ปั๊บนะคะ หน้ากงหน้ากากเจลเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้แบบ เต็มค่ะ คนฝรั่งเศสแบบจัดเต็มมาก นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศของซุปเปอร์มาร์เก็ต ในประเทศฝรั่งเศสช่วงนี้นะคะ อันนี้คือแถวบ้านอีแม่นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของซุปเปอร์มาร์เก็ตในทั่วประเทศฝรั่งเศสทั้งหมดนะคะ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแถวบ้านอีแม่แล้วก็คือเป็นอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย คืออีแม่คาดว่าเออวันเสาร์นะคะ ทุกคนจะต้องแบบเออ panic รีบออกไปซื้อของกันแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะแบบเออคนยังทำงานไม่ได้ไปซื้อของนะคะ อีแม่ก็เลยเลี่ยงไปซื้อตอนบ่ายค่ะ โอ้ยแบบว่า คิดถูกมากค่ะเพราะว่าไปช่วงบ่ายมามันโล่งมันโล่งมากคุยกับเพื่อนนะคะคนฝรั่งเศสเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนนะคะไปรอบเช้าแน่นมากต้องต่อคิวซื้อของอะไรเงี้ยแบบว่าคนเยอะมากทีนี้หลายๆท่านนะคะที่อยู่ทางเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติมันล็อกดาวน์อย่างนี้เนี่ยออกไปนอกบ้านไม่ได้ร้านที่มันไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตถูกปิดอ้าวแล้วไม่มีรายได้จะทำยังไง อันนี้นะคะรัฐบาลเนี่ยเขาก็รับผิดชอบตรงนี้ค่ะ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีระบบสวัสดิการค่อนข้างที่จะดีดีมาก อย่างในกรณีนี้นะคะ อย่างเช่นเออร้านนวด ร้านอาหาร ร้านทำเล็บ ร้านตัดผม คือพวกนี้มันจะต้องปิดหมด เพราะว่ามันไม่ได้เป็นร้านที่แบบเออจำเป็นต่อการดำรงชีพ พอร้านปิดมันก็จะมีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลมาให้ ส่วนสำหรับพนักงานอย่างเช่น ร้านอาหารที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยเคยรับลูกค้ามานั่งกินในร้านเนี่ย ตอนนี้มันก็ปิดในส่วนนั้น ก็จะเหลือแค่ร้าน delivery หรือว่าร้านที่แบบเป็นแบบ take away นะคะ มันก็จะต้องการคนที่ทำงานน้อยลง อย่างเช่นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการ เขาต้องการแค่คนทำครัว โอเค อย่างพนักงานที่แบบโดนให้หยุดงานช่วงร้านปิดบางส่วนแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเงินที่เรียกว่า chômage partiel ซึ่งเป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยออกให้เป็นเงินเดือนไปเลยค่ะ ก็เต็มๆอะค่ะ บางคนเนี่ยก็โดนให้หยุดงานมาตั้งแต่ล็อกดาวน์ที่แล้วนะคะ อย่างเช่นเพื่อนอีแม่เองนะคะ เพราะเพื่อนอีแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่สนามบินนีสนะคะ แล้วก็ที่สนามบินเนี่ยมันก็แบบเออปิดนะคะ แล้วงานของเขาเนี่ยเป็น Air Ground อะค่ะ ที่แบบรับเช็คอินคน ตั้งแต่ล็อกดาวน์รอบแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้อะค่ะ เขาก็ได้เงิน chômage partiel เนี่ยมาเรื่อยๆ มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็คือมันได้เงินเดือนตามเขาเรียกว่าอะไรอะตามเงินเดือนที่ระบุอะค่ะ แต่ก็จะไม่ได้ค่า โอ ที ไม่ได้ค่าที่ทำงานล่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำให้รายได้เขาลดน้อยลงนะคะ แต่ในข้อดีมันก็มีข้อเสียก็คือเขาได้ใช้ชีวิตกับลูกเขามากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นวิดีโอที่มาอัปเดตนะคะ การล็อกดาวน์รอบสองเนี่ยว่าชีวิตเป็นยังไงบ้าง การไปซื้อของซื้อของเนี่ยลำบากลำบนต้องไปต่อคงต่อคิวอะไรเหมือนรอบแรกไหม ออกจากบ้านได้ไหมก็คือออกจากบ้านได้ค่ะ อย่างเช่นเออไปซื้อของเนี่ยก็ไปซื้อของได้ ปกติละค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบผิดแผกไปอ่ะ และมีความรู้สึกว่าซื้อของช่วงนี้ชอบมากกว่าไปซื้อของช่วงที่มีก่อนจะมีการล็อกดาวน์ด้วยซ้ำ เพราะว่าก่อนจะมีการล็อกดาวน์เนี่ยนะคะ บอกตรงเลยว่าคนฝรั่งเศสนะคะ บางคนเนี่ยไม่ยอมใส่หน้ากาก บางคนก็คือไม่ไม่เว้นระยะทางสังคม ซึ่งการไม่เว้นระยะนี้แบบอื เยอะมากต่อคิวซื้อของต่อคิวจ่ายเงินนี่แบบจะยืนชิดฉันไปไหน คือบางคนยืนชิดมากมึงจะสูบวิญญาณฉันไปหรออะไรอย่างเงี้ย แต่พอช่วงนี้นะคะ เหมือนว่าทุกคนต่างคนต่างกลัว เพราะมันถูกล็อกดาวน์แล้วนะคะ แล้วก็คือคนน้อยด้วย ทีนี้ก็ซื้อของแบบสบายใจขึ้นค่ะ คืออีแม่ชอบช่วงนี้มากกว่าค่ะ เวลาไปซื้อของรู้สึกแบบ เฮ้ยโล่งไม่มีใครมาใกล้ๆในรัศมีหนึ่งเมตรงี้ ส่วนเรื่องการไปธุระปะปังอะไรเงี้ยก็ยังทำได้นะคะ ยกเว้นไปปาร์ตี้ไม่ได้ ไปเที่ยวตามสวนสาธารณะไกลๆไม่ได้อย่างเงี้ย ไปนั่งชิลชิมกาแฟไม่ได้ เพราะร้านปิดคาเฟ่ปิดอันนะซื้อได้เฉพาะแบบเออขนมเค้กขนมปังกลับบ้านก็ยังโอเคชีวิตนี้ก็ ยังมีความหวาน <laughs> โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ โอเคปัว บาย